ก็เลยเป็นไม่ได้นะ
คุณปู่พูดเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะช่องมอระบบเสียงนะคะ ตอนนี้น้อง
ฮะ โซเฟียก็มา
ใช่โซเฟียก็มา
วันนี้โซเฟียก็มานะ
น้องโซเฟียก็มาวันนี้ แต่ว่าคิดฮอดน้องว่าคิดฮอดอมรแห้ง หนูสิขึ้นได้แล้วหนูขึ้นบ่ได้ จ๋าคิดถึงพี่หญิงไหมเดี๋ยวนะ คิดถึงพี่หญิงไหม คิดถึงพี่หญิงหรือเปล่า
น้อง
เกี่ยวอ่ะ
9 นาฬิกาสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ
จ๋าเรียกพี่หญิงสิ
วันที่ 26 นะครับ ตั้งแต่หน้านะครับ งานเริ่มตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับที่ ค่ายน้ำมีเสียงนะครับอุดรธานีนะครับสมอประเสริฐนิมิตข้อแก่น้อยนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ น้องมีรายชื่อนะครับเข้าชิงรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะครับจังไดก็
ว้าว
ฝากเขาไปกดไลค์รูปน้องด้วยนะครับสาขาหมอลำเนี่ย ยังไงก็ฝาก พ่อพ่อแม่แม่ ไปถล่มนะครับ ทับหน้าของสาวน้อยเรา <laughs> ตัวจีดเลยนะ
อลิสลงมาก่อนลูก
ใช่ครับผมไปไล่ลงน้อง
รอก่อนรอก่อน
บุญกฐินนี่ล่ะ
ดีค่ะ
ภาษา มาทักรู้จักอยู่ดอก
จะตามเขาไปไหน ตามพี่เขาไปไหน
ทำบุญ300ให้ล่ะ200 เขาต้นว่าดีมากพอหัก น้ำพูนบอกว่าฝากบอกอีหลาที่ทอดหลาย
ยืนดีๆยืนดีๆ
เอ้าเมื่อกี้ไม่ยอมถ่าย
ก่อนจะไปนอนเอาจริงดิ
เมื่อกี้เดี๋ยวไม่ให้อุ้ม
พี่หญิงถ่ายรูปอยู่ลูกแป๊บนึง พี่ถ่ายรูปอยู่ลูก
ให้อุ้มน้องด้วย น่ารักมาก
เอา วาย พี่หญิงมีน้องใหม่แล้ว พี่หญิงมีน้องใหม่แล้ว
หลับเลย
ดูพี่หญิงอุ้มใคร พี่หญิงอุ้มใครอลิส พี่หญิงอุ้มใครแล้ว เว้ย เออพี่หญิงอุ้มใครแล้ว <laughs> ไปมาจองเบิงพี่หญิงอุ้มใคร ฮะ พี่หญิงอุ้มใคร
เดี๋ยวมากับพี่มา พี่เดี๋ยว
โอ้จะขวบแล้วเบบี นี่แล้ว อลิสล่ะ เอ้า
นี่ยังอีก
โอ้ย
อลิโดน
มาเจีย
อลิโดนขโมยไปแล้ว
ขโมยไปแล้วนี่เด้อุ้ย
หลงหรือเปล่าเข้าใจว่าเป็นป้าป้าหรือเปล่า
เออ
คล้ายอยู่นะ อีนี่ก็
เพิ่ง
อันนี้ก็คล้าย
สวัสดีจ้ายัง
ป้าป้าเขาอยู่
ดีจ้ายังดีจ้ายัง
แม่พาไปเดินซื้อกับข้าวนี่แหละงานตามงาน
อย่างที่
ไปเห็นคนทรงเหมือนพี่มอสป้าป้าแบบไปเอิญเขา
ถูกหวยป่ะ มันมาถูกหวยเลย
อะไรนะแม่แบบตกใจเลยอะไรนะ
ไม่ใช่พ่อลูก
อะไรนะ เห็นโนเห็นนั่นเห็นไหม
ฮะ
อ๋อขนมเหรอ ไม่ใช่นี่เห็นไหมนี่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 
มีขนมมี
อ๋อ
อ๋อ
ขนม
ของเบบี
ของใครของน้องหรือเปล่า
ไปแล้ว เบบี
<laughs> เบบีเหรอลูกเบบี
เบบีไปแล้ว
เบบีไปแล้ว
แหมตัวเองไม่ได้โตเลยค่ะ
<laughs>
ถึงจะเกิดก่อนเขาแต่ว่าก็ไหน
ไหน
ตัวเล็กกว่าเขาอีก
ไหนไหน
เขาเกิดที่หลัง
เบบีไปแล้ว เบบีไปแล้ว
ยามคนถูกหวยเนี่ยคือเฮ่ตุ่มๆ
ตัวเองไม่ได้ดูโตเลยค่ะ เบบีของเบบีค่ะ
อ่า
เอาขนมให้ไงนี่อันไหน พอกินไม่ได้
อืม
ขั้นแถว
อืม
เออแล้วถือนั่นแล้วแกะ
เรา
เราเฮ็ดเป็นแล้ว
แกะกินเลย
เอาปากกัดอีกเลยค่ะพลาสติกเนี่ยอีกเลยค่ะอลิ
เราปากกัดแกะเลยว่าได้เลยล่ะ
นุกก็ย่อเพื่อกันแล้วเนี่ยขนมแบบโอ้ยถือเลนที่เสือมันไปเอากัดพลาสติกกินเลยอ่ะ
เออ ดันไปกินพลาสติกก็ยากอีกแล้ว มันขนมดึกทิมเนี่ย ดึกขนมดิมแล้วมากินพลาสติกเนี่ยแต่ว่าไหวเลย
ไหนดูใหม่สิดูใหม่สิดูใหม่สิ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะลูก
อะไรอะอะไร อะไรอะ
จะสั่งอ่ะ
จักยังเขาหลอกพาเฮ็ดเฮ็ดวัด
เออ อะไรน่ะ
อ่ะดูใหม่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 สิ
เฮ้ยหน้าด้วย
จักเขาไอ้เบิ่งยังเขาผ้าหูกับหู
เขาเบิ่งยัง
ดูเขา
ดู
อ่ะดูใหม่ไหมดูอีกไหม แสดงไง
เออ
รู้เรื่องเขา
ดอกไม้ลายดอกไม้ ป๊าป๊าอะไรพ่อ
ยังยังไปยังไม่มา
นนท์ พ่อนนท์นอน นอน
จำได้ไหมเมื่อก่อนเรียกนะ
นอน
เออสวัสดีค่ะ ไหนลุงมาแล้วเหรอ จ้าสวยลุงยัง
คนหลุดรอ
นอน
จ้าสวยลุงยัง จ้าสวยลุงเร็ว
จ้าสวยก่อนจ้า
จ้าสวยลุงก่อนจ้าสวยลุงก่อน
เออ
เอ อเก่งมากค่ะ
อาลีกับอาอิง
เฮ้ยเสียงอะไร
ยายอิงได้ไหม <laughs> แหละเป็นยายแล้ว
เสียงอะไร อาจารย์สวัสดีครับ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 
เอามาเลย
มอดโดนเราไปครับ
ตั้งวันมันกระเป๋าท่านเลยว่าเลย
โอ
เห็นนี่หลายก็เลยเข้าหากล่องทันทีเลย
้
ตัวหน่อยหนักในเลย
พลาดไม่ได้
ยิ้มหวานอลิสยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
ลาสองคนนี่
ยิ้มหวาน
<laughs> ยิ้มมาเร็ว เขินอยู่ เขิน
ยิ้มแก
จะพบขักครับ
อืม
กับ DNA อาจารย์มอด
อือหือ
ดีดีไป ดีดี วันนี้อารมณ์อย่างนี้
พี่หน่อยพี่จอย
ฮะ วันนี้เป็นอารมณ์อย่างนี้
โมโหกัน
อารมณ์แบบไหนนี่วันนี้
เออ บางมือกับจูนยากยาก
เออ
อุ้ยอลิส
อุ้ย อลี
อลิสอย่างผมหนู
อลิสผมยังไม่ถึงติ่งหูเลย
อลิสผมยาวมากเลย
อลิผมยาว
มา มา
ให้ไปเร็ว
ปึ้ง ยิ้มดีดีนะอลิส
โอ้ยหนักแท้ ไปอุ้มมากกันหนักอีหลีเลย
อลิสหนักใน อะทำไมไม่เรียกเวลาเจอแล้วก็ไม่เรียก
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
พอเห็นรูปแล้วก็เรียกเอาเรียกเอา
โอ้ยจะมาว่า40
ไหนเรียกพี่อิงเอา อิง ไหนเรียกพี่อิง
โพสใส่
เรียกเร็ว ไหนเรียกเร็ว ไหนเรียกพี่อิงเร็ว
เล่นกันอยู่ข้างสไลเดอร์
โพสแล้วเนี่ย
อ้าวพ่อแม่ได้ไงอ่ะ
เห็น
แม่บีเคยเห็นตัวจริงมากับไผ่
อ่า แล้วคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะคะพี่น้อง ไหนมาเบิ่งความน่ารักของน้องอุ๋งอิงกับอลิสค่ะ
อ้าว